เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงเวลาความบันเทิงต่อไปนี้ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านนักโหราศาสตร์และที่ปรึกษาธุรกิจ ขอนำเสนอฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ความรักความร้าวฉานและโดดเดี่ยว ท่านผู้ชมครับ ตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน อยากรู้ว่าบ้านนี้สังคมดีหรือไม่ connection ดีหรือเปล่า รู้จักทุกคนเข้ากับเพื่อนฝูงผู้คนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮวงจุ้ยเลขที่บ้านจะดูหรือแก้ไขที่ห้องรับแขกโต๊ะรับแขกหรือเก้าอี้รับแขก ถ้าอยากรู้ว่าบ้านนี้สุขภาพเป็นอย่างไร จะมีอนาคตที่ดีหรือไม่ ก็ดูที่ห้องนอนหรือเตียงนอนครับ แล้วอยากรู้ว่าสถานภาพการเงินของบ้านนี้เนี่ยมั่นคงหรือแบกแอ้จนหลังแอ่นด้วยหนี้สิน ปัญหาภายในครอบครัวปัญหาภายในองค์กรธุรกิจมีมากหรือน้อยแค่ไหนอย่างไรเช่นเดียวกันฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน จะดูหรือแก้ไขที่ห้องน้ำแรกหรือห้องน้ำหลักของบ้านหรือของอาคารแห่งนั้น ส่วนตำแหน่งที่จะส่งผลต่อความรัก ความสัมพันธ์ของคู่รักหรือสามีภรรยา จะดู หรือแก้ไขปรับปรุงที่ห้องครัวกับตำแหน่งที่ตั้งวางเตาไฟและอ่างล้างจาน แยกเป็น2ประเด็นนะครับ ตำแหน่งห้องครัวอันหนึ่ง ดูว่าอยู่ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาของตัวบ้านหรือตัวอาคารนั้น อีกส่วนหนึ่งคือ เข้าไปในห้องครัวแล้ว ดูที่ตั้งเตาไฟกับอ่างล้างจาน ใกล้กันไกลกันสูงหรือต่ำ แบบไหนอย่างไร อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งขวา ทั้งนี้ ห้องครัวส่งผลต่อการมีอยู่มีกินของคนภายในบ้าน ส่วนเตาไฟเนี่ยครับ หมายถึงผู้ชายและอ่างล้างจานหมายถึงผู้หญิง ลักษณะระดับความสูงและตำแหน่งของสองสิ่งภายในห้องครัว จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคู่รัก สามีภรรยา จะมีแฟนหรือไม่มีแฟนรวยหรือเปล่า ความรักจะราบรื่นเข้าใจกันดีไหมหรือแอบไปมีกิ๊กอย่างที่เรียนครับดูและปรับฮวงจุ้ยที่ตำแหน่งนี้ถ้าตั้งอยู่ห่างกันเกินไป หรืออยู่กันคนละห้องแน่นอน ความสัมพันธ์เหินห่างอยู่ด้วยกันแทนที่จะปรึกษาหารือเอ่ยปากปุ๊บทะเลาะกันขัดแย้งกันทุกเรื่องทุกวันถ้าใกล้ชิดกันแต่ดันไปสลับตำแหน่งซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย ผู้หญิงอาจจะต้องรับผิดชอบทั้งในบ้านนอกบ้านเหนื่อยอยู่คนเดียวครับ ส่วนผู้ชายเนี่ย พอหยิบจับทำงานทำการอะไรก็มีแต่เจ๊งมีแต่ล้มเหลวมีแต่ผิดพลาด และก่อนอื่นครับ ขอขอบคุณ วัดสะ ผลิตภัณฑ์สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความหอมภายในบ้านและสำนักงาน ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่รับชม ใครรู้ว่าตัวเองมีเกียรติให้รีบกดไลค์ใครรู้ว่าตัวเองเกลียดค้านยิ่งต้องรีบกดไลค์ใครรู้ว่าตัวเองขยันขันแข็งกดทั้งไลค์และกด Subscribe กดติดตามและตามมาติดๆด้วยการกดรูปกระดิ่งกรุ้งกริ้ง กดแล้วเนี่ยครับ อย่านั่งนิ่งนอนนิ่งนั่งเฉยรอคอยคลิปใหม่ๆอย่างเดียว ผมแนะนำให้ท่านกลับไปดูไปชมคลิปก่อนหน้านี้ ที่ผมเตรียมเสิร์ฟไว้ให้ท่าน ดูแล้วยังไงดูแล้วนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่าน ช่องนี้คือช่อง SomjateChannel และเพื่อไม่ให้เป็นการสาเวเลียเสียเวลา มาพูดถึงตำแหน่งห้องครัวและวิธีการตั้งเตาไฟกับอ่างล้างจานเพื่อส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัวกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ บ้านเลขที่3และบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ3ดาวอังคารชอบการประทะต้องการเสียงดัง นี่คือสาเหตุที่ทำให้ บ่อยครั้งผู้หญิงผู้ชายบ้านนี้ ขัดแย้งกัน ทะเลาะกันอย่างรุนแรงซึ่ง ไม่ว่าบ้านจะใหญ่บ้านจะเล็กขนาดไหนก็ตาม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ครับ ตำแหน่งห้องครัวต้องอยู่ฝั่งขวาของบ้าน ซ้ายขวาสำหรับฮวงจุ้ยเลขที่บ้านเนี่ย ยึดจากการหันหน้าเข้าภายในบ้านเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าสมาชิกภายในครอบครัวจะมีกี่มากน้อย 1. พื้นที่ห้องครัวต้องกว้าง 2. เลือกใช้เครื่องครัวขนาดใหญ่หนาแล้วก็ดูแข็งแรงคือถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยก็ต้องมีมีดบังตอเสียบฝาห้องครัวไว้ ปัจจุบันน่าจะเป็นเครื่องปั่นเตาไฟหรืออ่างล้างจานสแตนเลสขนาดหนาๆครับ 3. ถ้าทำได้ให้ทำช่องระบายอากาศ หรือหน้าต่างกว้างๆสำหรับถ่ายเทอากาศ แต่อย่างไรก็ตามท่านต้องระมัดระวังขโมยขโจรพวกตัดช่องย่องเบา หรือสัตว์ประหลาดอย่างเฮ่อย่างงูเหลือมงูหลามเนี่ย จะเลื้อยเข้ามาขอกินข้าวด้วยความปลอดภัยต้องมีนะครับ และเมื่อหันหน้าเข้าเคาน์เตอร์หรือชั้นวางที่ตั้ง เตาไฟต้องอยู่ฝั่งขวาอ่างล้างจานต้องอยู่ฝั่งซ้าย อันนี้สำหรับบ้านเลขที่3และบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ3นะครับ ถัดมา บ้านเลขที่9และบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ9หมายเลข9คือความเงียบบ้านนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะอยู่คนเดียวไม่ใช่ไม่มีสามีไม่มีคู่นะครับแต่คู่ไม่ได้มาอยู่ด้วยทำไมถึงไม่มาอยู่ด้วยอาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหรือช่วงนี้ติดโควิด -19 แล้วไม่ได้กลับมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของความโดดเดี่ยวอ้างว้างตำแหน่งห้องครัวหรือที่ประกอบอาหารต้องอยู่ฝั่งซ้ายของบ้านออกแบบห้องครัวให้เรียบๆอุปกรณ์ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ต้องหรูหราเวอร์วังอลังการมากสำคัญคือถ้าเป็นไปได้ให้เลือกเตาไฟหรืออ่างล้างจานอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งวางกึ่งกลางเคาน์เตอร์คือด้านข้างเตาไฟด้านข้างอ่างล้างจานที่ผมกำลังพูดถึงต้องไม่ติดชิดฝั่งซ้ายหรือขวากับผนังอีกฝั่งของห้องครัวแล้วให้เตาไฟอยู่ขวาอ่างล้างจานอยู่ซ้ายจากการหันหน้าเข้าเคาน์เตอร์นั้นๆตรงนี้ถ้าท่านงงๆเนี่ยแนะนำชมภาพประกอบครับ ถัดมา บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ12ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนิดหนึ่งเช่นบ้านเลขที่147ครับเอา1บวก4บวก7เท่ากับ12บ้านเลขที่นี้จะเป็นอีกเลขที่หนึ่งที่มีรังสีความขัดแย้งสูงผมพูดถึงบ่อยมาก ปัญหามาเกิดจาก ผู้หญิงบ้านนี้ไม่ว่าจะเป็นแม่หรือเป็นเมีย ถ้าเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ปุ๊บ จะรู้สึกห่วงรู้สึกกังวลคนรอบข้าง กลัวได้รับอันตรายกลัวถูกหลอกกลัวถูกเอาเปรียบกลัวชีวิตไม่มั่นคงสารพัดที่จะกลัว และด้วยความห่วงกังวลนี่เอง ทำให้ต้องพูดแนะนำแนะนำแนะนำบางกรณีก็กลายเป็นบังคับสั่งให้ทำเลยเธอต้องทำแบบนี้แบบนี้ เลยเป็นที่มาของความขัดแย้ง ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายภายในบ้านครับและการชี้นำของผู้หญิงในทุกอย่างทุกประการจนถึงขั้นจุกจิกจู้จี้บ่นนู่นบ่นนี่ ทำให้ผู้ชายบ้านนี้หมดความเชื่อมั่นตัวเองฟอหมดครับ ไม่กล้าทำอะไรจริงจังสักอย่างเพราะอะไร เพราะทำแล้วกลัวผิดพลาดผิดพลาดขึ้นมาเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บต้องเจอผู้หญิงคนนี้ ด่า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 ว่าว่าว่าซ้ำเติมย้ำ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  เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วเห็นไหมให้ทำแบบนี้ให้คิดแบบนี้ให้เดินแบบนี้เธอไม่เชื่อฉัน ตำแหน่งห้องครัวควรอยู่ตรงด้านหลังของบ้าน ครอบคลุมพื้นที่ทั้งซ้ายและขวานะครับ แนวทางการออกแบบตกแต่งจัดวางห้องครัวสำหรับบ้านเลขที่นี้ อาจจะพิเศษมากกว่าบ้านเลขที่อื่นๆ ผมแนะนำให้มีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างซับซ้อน สามารถใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชัน ยกตัวอย่าง มีตู้แขวนหม้อแขวนกระทะ และกดประตูตู้ลงไปด้านในพื้นที่ด้านข้าง ยังมีช่องเก็บช้อนเก็บอุปกรณ์ทำขนมซ่อนอยู่ เพราะนำเรียนแล้วครับว่า ผู้หญิงบ้านนี้จะห่วงใยความเป็นอยู่ของสมาชิกภายในบ้าน มากกว่าผู้หญิงบ้านเลขที่อื่นๆ ความซับซ้อนรายละเอียดที่ตอบสนองความต้องการในการประกอบอาหารในการทำขนมในการทำครัว จะช่วยให้ผู้หญิงบ้านนี้มีความสุขไม่เครียด ไร้ซึ่งความทุกข์ความกังวล พูดง่ายๆคือ ถ้าให้เธอได้มีกิจกรรมอื่นๆทำเยอะๆเนี่ย ทำแบบเต็มพลัง จะได้ไม่ต้องว่างคือไม่ให้ว่างเลยครับ ทำไปทำมาให้เหนื่อยนอนปุ๊บหลับปั๊บ เลิกที่จะนั่งห่วงนั่งกังวลกับคนในบ้านทุกคนจะได้มีโอกาสหายใจ ส่วนเตาไฟกับอ่างล้างจานครับ เมื่อหันหน้าเข้าเคาน์เตอร์ตัวเตาไฟต้องอยู่ฝั่งซ้ายอ่างล้างจานอยู่ฝั่งขวา การกำหนดตำแหน่งตรงนี้นะครับ จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพความสามารถของผู้ชายบ้านนี้ แล้วก็ช่วยลดความกดดันความขัดแย้งภายในบ้าน ทั้งหมดนี้ คือบางส่วนของการออกแบบตกแต่งจัดวางห้องครัวและตำแหน่งเตาไฟกับอ่างล้างจานเพื่อการมีอยู่มีกิน เพื่อความรักความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัว เน้นเฉพาะเลขที่บ้านที่มีพลังความขัดแย้ง และมีพลังของความโดดเดี่ยวอ้างว้าง นอกเหนือจากนี้ครับ แนะนำเพิ่มเติมสำหรับห้องครัวของบ้านทุกๆเลขที่ ดังต่อไปนี้ 1. ถ้าเตาไฟกับอ่างล้างจานตั้งทำมุม 90 องศาให้ท่านวัดระยะห่างวัดแนวเฉียงตามภาพนะครับ ระยะห่างระหว่างเตาไฟอ่างล้างจานต้องให้ได้179 เซนติเมตร205 เซนติเมตร206 เซนติเมตร และ225 เซนติเมตรแบบเป๊ะๆเลยนะครับ 2. ระดับความสูงที่ดีของเคาน์เตอร์หรือชั้นตั้งวางเตาไฟกับอ่างล้างจานอันนี้เป็นมาตรฐานตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน และการออกแบบก่อสร้างหรือแนวทางสถาปัตย์ แนะนำให้ระดับความสูงนี้อยู่ที่ 80 เซนติเมตร 3. เตาไฟและอ่างล้างจาน ต้องไม่ตั้งตรงกับช่องประตูโดยเฉพาะประตูหลังบ้าน ถ้าเตาไฟตรงกับประตูหลังบ้าน ผู้ชายจะให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูง กับญาติพี่น้องกับคนนอกบ้านมากกว่าคนในครอบครัว เพื่อนเนี่ยขาดไม่ได้เลยญาติพี่น้องเดือดร้อนไม่ได้ แต่ลูกเมียไม่สบายปวดท้องรุนแรง บอกว่า ไปซื้อ ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายเหินกินเองแล้วกัน 4. ภายในพื้นที่ห้องครัวครับไม่ว่าจะเป็นครัวหลักหรือครัวรอง บริเวณห้องหนึ่งหนึ่ง ไม่ควรมีเตาไฟหรืออ่างล้างจานมากกว่า1ตำแหน่ง อันนี้เช่นกันผมพูดมาหลายคลิปแล้วแต่ขอนำกลับมาย้ำเผื่อบางท่านเพิ่งเคยเข้ามาชม ทั้งนี้คำว่าตำแหน่ง คนละประเด็นกับจำนวนหัวเตาหรือจำนวนหลุมนะครับ คือ ถ้าท่านตั้งเตาไฟ1ที่ แต่3หัวเตา1หัวอุ่นอันนี้เรียกว่า1ตำแหน่ง อ่างล้างจาน1ที่มี2หลุมเช่นเดียวกัน อันนี้เรียกว่า1ตำแหน่งไม่เข้าตามข้อห้าม แต่ถ้าในห้องครัวเตาไฟ1ตำแหน่งแล้วมีอ่างล้างจานตรงเกาะกลางหรือไอซ์แลนด์1ที่ กับข้างประตูอีก1ที่ อันนี้แหละครับเรียกว่าอ่างล้างจาน2ตำแหน่ง เอ้า มีมากๆไม่ดีเหรออาจารย์ ถ้ามันไม่ดีเนี่ยไม่ดียังไง ถ้าภายในห้องครัวหนึ่งหนึ่ง เตาไฟ1ตำแหน่งอ่างล้างจาน2ตำแหน่ง ผู้ชายบ้านนั้นจะมีผู้หญิง2คนหรืออาจจะมากกว่า2คน แต่ในทางกลับกัน ภายในพื้นที่ห้องครัวหนึ่งหนึ่ง มีเตาไฟ2ตำแหน่ง อ่างล้างจาน1ตำแหน่ง ผู้หญิงบ้านนั้น จะไม่มีใครสนใจโอกาสแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาเป็นไปได้ยากภาษาบ้านผมเรียกว่า คงไม่มีใครเอาไปทำภรรยาอย่างจริงจัง ประเด็นสำคัญข้อสุดท้ายครับ ข้อที่5ใช่ป่ะ5นะข้อที่5สาเหตุที่ผู้คนในสังคมปัจจุบันเนี่ย ผู้ชายไม่ได้แต่งงานผู้หญิงไม่ได้แต่งงาน มีคู่มีแฟนแต่คบกันแบบฉาบฉวยสักพักเลิกหาใหม่เลิกแล้วกลับมาคืนดีกันดีคืนดีกันแล้วเลิกอันนี้อยู่ร่ำไป ถ้าคุณเป็นแบบนี้ และเริ่มวันๆฟังและชมครับ สาเหตุหลักตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ที่ผู้คนไม่ได้แต่งงานจริงจัง เป็นเพราะบ้านหรือห้องพักของท่านไม่มีครัว ไม่มีเตาไฟไม่มีอ่างล้างจานกินกล่องกินถ้วยกินนอกบ้าน กินแล้วก็อาบน้ำนอนนอนเสร็จตื่นมาอาบน้ำไปทำงาน ใครใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมีความสุขก็ไม่ต้องสนใจ แต่ถ้าท่านอยากมีชีวิตคู่อยากมีความสมบูรณ์สุขสมเจตสมใจอะไรก็ว่าไป ผมแนะนำให้ท่าน ตั้งไมโครเวฟหรืออ่างล้างจานเล็กๆตั้งไว้ในห้องในบ้าน แล้วสิ่งที่ท่านต้องการจะไม่ไกลเกินเอื้อม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงรอดพ้นอุบัติเหตุและโพยภัยทั้งหลายทั้งปวง ที่สำคัญขอท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งรุ่งเรืองยิ่งขึ้น สนใจใช้บริการดูดวงวางแผนชีวิตดูฮวงจุ้ยหรือที่ปรึกษาธุรกิจ ติดต่อคุณยุ้ย 081-700-8644 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายค่ำต้องสมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู